ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับทุกเช้าวันพุธนะครับทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์ สำหรับพุธนี้พบกันที่ EP ที่206นะครับ EP ที่206แล้วนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 0897043388 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ท่านพลาดนะครับในการรับชมช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ EP นี้เป็น EP ที่206แล้วนะครับ สำหรับ EP นี้ก็เช่นเดิมนะครับใน EP ก็200 บาทนะครับใน EP องค์ละ200 บาท3องค์500 บาทนะครับ3องค์500 บาทนะครับเช่นเดิมนะครับสนใจก็โทรมาได้นะครับพิเศษก่อน EP ก็จะแจ้งราคาให้ท่านทราบนะครับ สำหรับพิเศษก่อนและหลัง EP นะครับ สำหรับใน EP ก็200 บาทนะครับ3องค์500 บาทนะครับเพื่อการเสียเวลานะครับไปพบกับชิ้นที่1นะครับ พิเศษก่อน EP แถวที่1นะฮะ มีด้วยกัน5ชิ้นด้วยกันนะครับแถวที่1นะครับ เป็นสมเด็จใบโพนะครับ550 บาทนะครับ เป็นสมเด็จองค์ใหญ่นะครับ ใบโพนะครับ เป็นไม้ จริงนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ สมเด็จใบโพนะครับ พิเศษก่อน EP แถวที่1ชิ้นที่1 550 บาทนะครับ เป็นใบโพนะครับ พิเศษก่อน EP แถวที่1ชิ้นที่2นะครับ เป็นเรือนะครับโทษทีเป็นปลานะครับ เป็นสมเด็จปลานะครับ มีพิมพ์ทุกพิมพ์นะครับหลายพิมพ์มากนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับเป็นปลานะครับ550 บาทนะครับ เฉพาะพระนี่ก็คุ้มแล้วนะครับ550 บาทด้านหลังนะครับ มียัน นะครับ ชิ้นที่2นะครับแถวที่1ชิ้นที่2เป็นปลานะครับเป็นแผ่นไม้ปลานะครับ ติด มีสมเด็จนะครับพิมพ์ต่างๆประดับอยู่นะครับชิ้นที่2นะครับ แถวที่1ชิ้นที่3 550 บาทเช่นกันนะครับเป็นสมเด็จ แผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ สวยงามมากนะครับมีพิมพ์หลายพิมพ์นะครับ เป็นสมเด็จแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับ แถวที่1ชิ้นที่3นะครับ แถวที่1ชิ้นที่4นะครับ550 บาทนะครับเป็นเรือนะครับเป็นรูปเรือนะครับ เป็นรูปเรือมีสมเด็จนะครับ สวยๆเลยนะครับเป็นเรือนะครับ 550 บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับ มีอักขระยันต์นะครับ แถวที่1ชิ้นที่4เป็นเรือนะครับ แถวที่1ชิ้นที่5นะครับ เป็นเต่านะครับ เป็นเต่านะครับ แถวที่1ชิ้นที่5เป็นเต่านะครับสมเด็จ แล้วก็จะมีสมเด็จล้อมรอบนะครับเป็นเต่านะครับ550 บาทนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ เป็นแผ่นไม้กระดานนะครับ550 บาทนะครับมีด้วยกันแถวที่1มี5ชิ้นด้วยกันนะครับ ต่อไปแถวที่2นะครับ แถวที่2นะครับพิเศษก่อน EP แถวที่2ชิ้นที่1นะครับ เป็นหยกนะครับเป็นหยก นะครับเป็นสร้อยหยกสีขาวนะครับแล้วก็จะมี ลูกปัดนะครับแล้วก็จะมีลูกปัดผักบุ้งนะครับก็เรียกลูกปัดผักบุ้งนะก้ามผักบุ้ง นะครับหายากนะครับ ลูกปัดก้ามผักบุ้งนะครับ400 บาทนะครับแถวที่2ที่400 บาททุกเส้นนะครับ แถวที่2เส้นที่2ก็เช่นกันนะครับ เป็นหยกขาวนะครับแล้วก็มี ลูกปัดนะครับ ลูกปัดผักบุ้งนะครับลูกปัดผักบุ้งนะครับแล้วมีหยกขาวมีเม็ดลูกปัดโบราณนะครับ หายากนะครับลูกปัดผักบุ้งนะครับ แถวที่2ชิ้นที่2นะครับ แถวที่2ชิ้นที่3นะครับ เป็น ลูกปัดเทอร์รอยนะครับเทอร์วอยนะครับลูกปัดเทอร์วอย นะครับ400 บาทนะครับลูกปัดเทอร์วอยเก่าๆนะครับแล้วก็มีลูกปัดหิน นะครับ แก้วนะครับ เรียกลูกปัดเทอร์วอยนะครับ400 บาทนะครับแถวที่2ชิ้นที่3แถวที่2ชิ้นที่4เช่นกันนะครับเป็นลูกปัดเทอร์วอยนะครับ เขาเรียกลูกปัดเทอร์วอยนะฮะ นะครับสวยๆเลยนะครับ400 บาท นะครับ ชิ้นที่4นะครับ พิเศษก่อน EP อีกชิ้นนะครับ เป็น ลูกปัดนะครับโลหะนะครับลูกปัด หินนะครับสวยๆเลยนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับลูกปัดนะครับสร้อยลูกปัดนะครับ พิเศษก่อน EP ก็ มีกัน2แถวนะครับแถวละ5นะครับ สนใจก็ปิดกันไปได้นะครับแผ่นไม้ก็500 บาท550 บาทนะครับ แล้วก็สร้อยก็400 บาทนะครับ ต่อไปก็มาพบกันใน EP เลยนะครับใน EP ก็200 บาททุกองค์นะครับ200 บาททุกองค์นะครับ3องค์500นะครับ3องค์500นะครับวันนี้ได้พิมพ์พระแก้วมา8พิมพ์นะครับสนใจก็ปิดกันมาได้นะครับแถวที่1องค์ที่1นะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ ชอบพิมพ์ไหนก็ โทรมาได้นะครับปิดมาได้นะครับ เป็นพิมพ์พระแก้วนะครับแถวที่1องค์ที่1แถวที่1องค์ที่2เป็นอีกพิมพ์สวยๆนะครับ อีกพิมพ์ที่สวยๆเลยนะครับ ลงชาปิดทองนะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่1องค์ที่4นะครับพิมพ์ที่4นะครับ ลงชาปิดทองสวยๆหลังตะกรุดนะครับ แถวที่1พิมพ์ที่5นะครับเป็นอันนี้เป็น พิมพ์ยอดขุนพลนะครับยอดขุนพลนะครับยอดขุนพล นะครับมีด้วยกัน แถวที่1นะฮะแถวที่2องค์ที่1นะครับเป็นพิมพ์พระแก้วอีกองค์นะครับสวยๆ นะครับลงชาปิดทองสวยๆเลยนะครับ แถวที่2องค์ที่2นะครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ไม่ซ้ำพิมพ์กันนะครับ แถวที่2องค์ที่3นะครับ มีด้วยกันนะครับ8พิมพ์นะครับมีด้วยกัน8พิมพ์นะครับแถวที่1 5พิมพ์แถวที่2นี่มี3พิมพ์ด้วยกัน นะครับ ต่อไปแถวที่2องค์ที่4นะครับเป็นเปียกทองสวยๆนะครับ200 บาท3องค์500นะครับ เป็นไกเซอร์นะครับเปียกทองไกเซอร์นะครับ หลังตารัชกาลที่4นะครับ แถวที่2องค์ที่5นะครับ เป็นเปียกทองสมเด็จโตนะครับ นั่ง3บาทนะครับ สมเด็จโตนั่ง3บาทนะครับสวยๆเลยนะครับหลังก็ตาสัญลักษณ์รัชกาลที่4นะครับ200 บาทนะครับ3องค์500 บาทนะครับ3องค์500 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อไปก็แถวที่3องค์ที่1นะครับ เป็นเปียกทอง ปู่ทวด2หน้านะครับปู่ทวด2หน้า นะครับเป็นเปียกทองปู่ทวด2หน้านะครับ แถวที่3องค์ที่1นะครับ แถวที่3องค์ที่2นะครับ เป็นเปียกทองนะครับ เกศชัยโยนะครับ7ชั้นนะครับ พิมพ์ไพ่ตองนะครับยาวๆเรียวๆนะครับเกศชัยโย7ชั้นไพ่ตองนะครับ แถวที่3องค์ที่2แถวที่3องค์ที่3เป็นปิดตาสวยๆนะครับได้มา อีกแล้วนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่3องค์ที่3นะครับ แถวที่3องค์ที่4นะครับเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับสวยๆนะครับ หลังแบบนะครับ แถวที่3องค์ที่5นะครับเป็นมเหสวนนะครับ เปียกทองมเหสวนนะครับ200 บาททุกองค์นะครับ3องค์500 บาทนะครับ3องค์500 บาท ต่อไปแถวที่4องค์ที่1นะครับ เป็นพระในกรอบนะครับเป็น นางพญานะครับในกรอบสวยๆเลยครับ บุเงินนะครับนางพญาบุเงินนะครับ แถวที่4องค์ที่2นี้ <coughs> สมเด็จในกรอบเช่นกันนะครับ สวยๆนะครับ200 บาทนะครับ3องค์500นะครับอย่าลืม3องค์500 บาทนะครับ แถวที่4องค์ที่3ก็สมเด็จในกรอบเช่นกันนะครับสวยๆเนื้อเก่าๆแกร่งๆนะครับอัดกรอบกันน้ำอย่างดี นะครับ แถวที่4องค์ที่4นะครับ วันนี้ลดให้ท่านแล้วนะครับเป็นไกเซอร์นะครับแก้วจักรพรรดินะครับ ปิดทองสวยๆนะครับหลังก็ท้าวเวสนะครับ ท้าวเวสนะครับ อันนี้หน้าเทพนะครับหน้าเทพท้าวเวสหน้าเทพนะครับ สวยๆเลยนะครับ200 บาทนะครับ3องค์500นะครับแถวที่4องค์ที่5นะครับเช่นกันนะครับ เป็นไกเซอร์แก้วจักรพรรดินะฮะ ปิดทองหลังก็ท้าวเวสนะครับอันนี้หน้ายักษ์นะครับหน้ายักษ์ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่4องค์ที่5นะครับ200 บาททุกองค์นะครับ ต่อไปแถวที่5องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จ2หน้านะครับเนื้อเก่าแกร่งเลยนะฮะแตกรายงานสวยๆเลยนะครับ เป็นสมเด็จมเหสวนนะครับสมเด็จมเหสวน นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสมเด็จมเหสวนแถวที่5องค์ที่1แถวที่5องค์ที่2นะครับ เป็นสมเด็จ เศียรบาทนะครับสมเด็จเศียรบาทนะครับ หลังมีก้างปลานะครับหลังมีก้างปลานะครับสีน้ำเงินนะครับแถวที่5องค์ที่2นะครับ แถวที่5องค์ที่3เช่นกันนะครับสมเด็จเศียรบาท นะครับ ตรงนี้ออกโทนสีแดงนะครับมีก้างปลาด้านหลังนะครับมีด้านปลาก้างปลาด้านหลัง นะครับแถวที่5องค์ที่3แถวที่5องค์ที่4นี่เป็นปลกโพนะครับ เป็นสมเด็จปลกโพนะครับมีผงตะไบทองนิดหน่อยนะครับมีผงตะไบทองด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับ แถวที่5องค์ที่4นะครับแถวที่5องค์ที่5เป็นปกโพสวยๆอีกองค์นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ เนื้อนุ่มลึกนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับเป็นปกโพอีกองค์นะครับ ต่อไปแถวที่6นะครับ เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับ6ชั้นนะครับเกศชัยโย6ชั้นนะครับ เนื้อเก่าแกร่งมากนะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่6นะครับองค์ที่1แถวที่6องค์ที่2นะครับ เป็นเกศชัยโย7ชั้นนะครับองค์นี้นะครับ เกศชัยโย7ชั้นสวยๆเลยนะครับ แถวที่6องค์ที่3นะครับ องค์นี้ก็จะเป็น นะครับเข่าบ่วงนะครับสมเด็จเข่าบ่วงนะครับเกศชัยโยเข่าบ่วงนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสวยๆเลยนะครับมวลสาร นะครับเนื้อหามวลสารเก่าแกร่งนะครับ แถวที่6องค์ที่3นะครับ แถวที่6องค์ที่4เป็นสมเด็จ เป็นพระประธานนะครับสวยๆนะครับเนื้อเก่าๆแกร่งๆนะครับ แถวที่6องค์ที่4นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่6องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จเรืองแสงนะครับ เป็นสมเด็จโตนะครับนั่งบริกรรมคาถาเรืองแสงนะครับ แถวที่6องค์ที่5นะครับ แถวที่7องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จคะแนนนะครับสวยๆนะครับ เป็นสมเด็จคะแนนสวยๆนะครับ เนื้อเก่าเนื้อจัดมากนะครับ แถวที่7องค์ที่1นะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่2นะครับ เป็นคะแนนอีกองค์นะครับสวยๆนะครับ สวยมากนะครับเนื้อนะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับสมเด็จคะแนนนะครับแถวที่7องค์ที่1ที่2นะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่3นะครับ เป็นกรุวัดพับนะครับ เป็นกรุวัดพับนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ พุงป่องเล็กนะครับเป็น พิมพ์ พุงป่องเล็กนะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับ พุงป่องเล็กนะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่4นะครับ วัดพลับเช่นกันนะครับ อันนี้พิมพ์พุงป่องใหญ่นะครับ พิมพ์พุงป่องใหญ่นะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับแถวที่7องค์ที่4แถวที่7องค์ที่5นะครับเป็นพระถ้ำเสือนะครับ เก่าเลยครับพระถ้ำเสือนะครับ สุดยอดความเข้มขลังนะครับวัดถ้ำเสือนะครับพระถ้ำเสือ เก่านะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับสำหรับพระถ้ำเสือนะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่1นะครับเป็นเพชรกับนะครับ เป็นกิ่งเพชรกับนะครับร้าย กลับดีนะครับด้านหลังจะเขียนเลยนะครับ ร้ายกลับดีนะครับ หายากนะครับมียันนะครับ กริ่งเพชรกับนะครับ แถวที่8องค์ที่1นะครับ แถวที่8องค์ที่2นี่เป็นพระพรหมนะครับ พระพรหมเอราวัณปี14นะครับ พระพรหมเอราวัณปี14สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ พระพรหมเอราวัณปี14นะครับสนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่3นะครับ เป็นนางพญาเนื้อเขียวสองหน้านะฮะกรุนครไทยนะครับ นางพญาเนื้อเขียวนะครับ สองหน้านะครับ กรุนครไทยพิโลกนะครับกรุนครไทย สนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับ นางพญากรุนครไทยนะครับ แถวที่8องค์ที่4นะครับ ปิดตาสี่ทิศนะครับ เป็นปิดตาสี่ทิศนะครับเนื้อดินนะครับกรุวัดคูยางนะครับกำแพงเพชร นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ200 บาททุกองค์นะครับ3องค์500 บาทนะครับแถวที่8องค์ที่5นะครับ เป็นงบน้ำอ้อยนะฮะ เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะครับพระเจ้าสิบทิศนะครับ สองหน้าด้วยนะครับเก่าๆเลยนะครับ งบน้ำอ้อยนะครับ เป็นพระงบน้ำอ้อยนะครับแถวที่8องค์ที่5นะครับ ต่อไปแถวที่9องค์ที่1นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดเนื้อเงินนะฮะ2511นะครับหลวงพ่อทวดนะครับ2511นะครับ แถวที่9องค์ที่2นะครับเป็นปู่ทวดอีกองค์นะครับสวยๆนะครับ อยู่ในกรอบกันน้ำนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองกากเพชรนะครับเป็นกากเพชรเลยนะครับองค์นี้นะครับสวยๆนะครับเนื้อทองเหลืองกากเพชรนะครับปู่ทวดนะครับอยู่ในกรอบเก่าๆเลยนะครับ แถวที่9องค์ที่2แถวที่9องค์ที่3นี่ เป็นปู่ทวดนะครับวัด คอกหมูนะครับ ปู่ทวดที่ออกที่วัดคอกหมูนะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่9องค์ที่3นะครับแถวที่9นี่มีปู่ทวด3องค์เลยนะครับ แถวที่9องค์ที่4นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะฮะ หลวงปู่แหวนนะครับเป็นเนื้อเงินปู่แหวนนะครับครบรอบ100 ปีนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับครบรอบ100 ปีนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับปู่แหวนเนื้อเงินนะครับ แถวที่9องค์ที่4นะครับ แถวที่9องค์ที่5นะครับ เป็นเหรียญรอ5กระไหลทองที่สวยเลยนะครับกระไหลทองเต็มๆเลยนะครับ เหรียญรอ5กระไหลทองหลังเป็น พระเจ้าตากนะครับ สร้างเมื่อปี31นะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ หน้าก็จะเป็นรอ5นะครับเหรียญรอ5นะครับ กระไหลทองสวยๆเลยนะครับสวยมากนะครับกระไหลทองเต็มๆนะครับหลังก็จะเป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ออกที่วัดอินนะวัดอินวิหารนะครับ บางขุนพรหมนะครับออกที่วัดอินบางขุนพรหมนะครับ ปี31นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสำหรับใน EP นะครับต่อไปก็พิเศษหลัง EP นะครับพิเศษหลัง EP แถวที่1นะครับมีด้วยกัน2แถวนะครับ แถวที่1นี่400 บาทนะครับ400 บาทนะครับเป็นสร้อย สวยๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ ด้านหลังก็สมเด็จโตนะครับ400 บาทนะครับ สวยทั้งเส้นนะครับ400 บาทนะครับ พิเศษหลัง EP แถวที่1เส้นที่1นะครับ เส้นที่2นะครับ สวยๆเลยนะครับสวยมากนะครับประดับอัญมณีสวยๆนะครับหลังก็สมเด็จโตนะครับ ทั้งเส้นนี่มีอัญมณีทั้งเส้นนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ปิดขึ้นมาได้นะครับ แถวพิเศษหลัง EP แถวที่1นะเส้นที่2พิเศษหลัง EP แถวที่1เส้นที่3นะครับเช่นกันนะครับ400 บาท สวยมากนะครับ หลังก็สมเด็จโตนะครับหลังก็สมเด็จโตนะฮะ สวยๆเลยนะครับอัญมณีหลากหลายเลยนะครับสมเด็จโตนะครับ แถวที่1เส้นที่3นะครับ แถวที่1เส้นที่4นะครับ เช่นกันนะครับ ตัวสร้อยนี่ประดับ ตัวเส้นสร้อยนี่ประดับอัญมณีทั้งเส้นนะครับ ตัวจี้นี่ก็สวยๆเลยนะครับจี้ก็สวยนะครับ หลังก็สมเด็จโตนะครับ แถวที่1เส้นที่4นะครับพิเศษหลัง EP พิเศษหลัง EP แถวที่1เส้นที่5นะครับ มีด้วยกัน6เส้นนะครับ เส้นนี้ก็สวยมากเช่นกันนะครับตัวสร้อยก็อัญมณีนะครับ ตัวจี้ก็อัญมณีแวววับเลยนะครับสวยงามนะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับ แถวที่1เส้นที่5นะครับต่อไปแถวที่1เส้นที่6เป็นข้อมือนะครับ400 บาทเช่นกันนะครับ ข้อมือสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีสมเด็จโตด้วยนะครับ เป็นข้อมือนะครับพิเศษหลัง EP แถวที่1นะครับชิ้นที่6นะครับชิ้นที่6พิเศษหลัง EP แถวที่2นะครับจะเป็น250 บาทนะครับวันนี้เราพิเศษสำหรับท่านนะครับ เป็นสร้อยนะครับ250 บาทนะครับ เป็นสร้อยประดับอัญมณีสวยๆนะครับหลังก็สมเด็จโตนะครับ พิเศษหลัง EP แถวที่2เส้นที่1นะครับ พิเศษหลัง EP แถวที่2เส้นที่2นะครับ250 บาทเช่นกันนะครับ ครับเส้นนี้สีแดงนะครับสีแดง สวยๆนะครับหลังก็สมเด็จโตนะครับ250 บาทเท่านั้นนะครับ แถวที่2เส้นที่3นะครับ250 บาทนะครับ เส้นนี้ก็งดงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับ ประดับอัญมณีนะครับหลังก็สมเด็จโต นะครับหลังก็สมเด็จโตนะครับ แถวที่2ชิ้นที่3นะครับพิเศษหลัง EP 250 บาทนะครับสำหรับแถวที่2นี่ทั้งแถวนะครับ แถวที่2ชิ้น แถวที่2ชิ้นที่4นะครับเป็นแหวน นะครับสวยๆเลยนะครับ250 บาท นะครับแหวนสวยๆเลยนะครับสมเด็จโตนะครับ งานสวยมากนะครับ ชิ้นที่4นะครับ250 บาท ชิ้นที่5นะครับเป็นแหวนเช่นกันนะครับ สวยๆนะครับออกโทนเขียวมรกตนะครับสมเด็จโตนะครับ อันนี้ ใส่ได้นะครับยืดได้นะครับ ตัววงแหวนนี่สามารถยืดหดได้นะครับ ชิ้นที่5แล้วนะครับชิ้นที่6นะครับเช่นกันนะครับ ออกเป็นหยกดำเลยนะครับสมเด็จโตนะครับ สวยๆเลยนะครับ ชิ้นที่7นะครับ หลากสีนะครับแหวนวงนี้หลากสีนะครับ สามารถวงนี้สามารถขยับได้นะครับนิ้วเล็กนิ้วใหญ่นะครับไม่มีปัญหานะครับ250 บาทนะครับวงที่7นะครับ วงที่8นะครับ เป็นออกหยกแดงเลยนะครับสวยๆนะครับสมเด็จโตนะครับ ตัวแหวนก็สามารถยืดได้นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ250 บาทเท่านั้นนะครับ สุดท้ายสำหรับ EP นี้แล้วก็แถวที่2องค์ที่9นะครับนี่ก็จะเป็นออกโทน สีม่วงๆนะครับอลังการมากนะครับสำหรับวงนี้นะครับ ก็จะมีสมเด็จโตด้วยนะครับ สมเด็จโตนะครับ วงนี้นะครับ สุดท้ายนะครับแถวที่2วงที่9นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่206นะครับ EP ที่206แล้วนะครับสนใจนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 นะครับ 0897043388 นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับ3องค์500 บาทนะครับองค์ละ200 บาท3องค์500 บาทนะครับจัดส่งให้ท่านฟรี สนใจก็โทรมาได้ทักมาได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน 0897043388 พบกันทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับสำหรับพุธนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ